สรุปหนังสือขโมยให้ได้อย่างศิลปิน เขียนโดย Austin Kleon หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือสร้างแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่ทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ Austin Kleon ผู้เขียนเชื่อว่า ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เกิดจากการหยิบยืม ดัดแปลง และต่อยอดสิ่งที่มีอยู่แล้ว เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการขโมยอย่างศิลปิน ซึ่งไม่ใช่การลอกเลียนแบบ แต่คือการเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับเรานำมาผสมให้เป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์ แนวคิดหลักของหนังสือ ทุกสิ่งคือการขโมย ไม่มีความคิดใดใหม่ทั้งหมด เลือกแรงบันดาลใจที่ใช่ ศึกษาและดูดซับจากต้นแบบที่หลากหลาย เขียนในสิ่งที่อยากอ่าน ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นในโลก ใช้มือและร่างกาย ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ได้เกิดจากสมองเพียงอย่างเดียว โครงการด้านข้างคือชีวิต งานเล็กๆนอกกระแสอาจกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ ความลำบากคือข้อดี เงื่อนไขจำกัด ทำให้เราสร้างสรรค์ได้มากขึ้น เป็นคนดี โลกแห่งความคิดสร้างสรรค์ เติบโตได้ด้วยความสัมพันธ์ สร้างสมดุลระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ อินเทอร์เน็ตคือเวที แต่ชีวิตจริงคือรากฐาน อยู่ให้นานพอ ความสำเร็จมักมาจากความต่อเนื่อง ความคิดสร้างสรรค์คือการเดินทาง ไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ เนื้อหาสำคัญ หนึ่ง ทุกสิ่งคือการขโมย ไม่มีงานสร้างสรรค์ใดเกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว ทุกอย่างมีรากฐาน มาจากสิ่งที่มาก่อนหน้า ศิลปิน นักเขียน นักวิทยาศาสตร์ ต่างก็ล้วนขโมยความคิดจากผู้อื่น แต่ทำให้กลายเป็นสิ่งใหม่ ผ่านมุมมองของตนเอง สอง เลือกแรงบันดาลใจที่ใช่ การขโมยที่ดีคือการเลือกต้นแบบที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่เลียนแบบคนคนเดียว ยิ่งเรามีแรงบันดาลใจจากหลายแหล่งมากเท่าไร งานของเราก็ยิ่งมีเอกลักษณ์มากขึ้น ผู้เขียนแนะนำให้เราตั้งห้องสมุดส่วนตัว ทั้งหนังสือ เพลง ศิลปะหรือผลงานที่เราชื่นชอบ เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการคิด สาม เขียนในสิ่งที่อยากอ่าน อย่ารอให้ใครมาสร้างงานที่เราฝันถึง หากอยากเห็นหนังสือแบบไหน ให้เขียนมันเอง หากอยากเห็นเพลงหรือภาพแบบไหน ให้ลงมือทำเอง ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง เกิดจากการสร้างสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาดหายไปในโลก สี่ ใช้มือและร่างกาย ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากการนั่งคิดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการลงมือทำด้วยมือ การวาด การเขียนด้วยปากกา การตัดแปะ หรือแม้กระทั่งงานฝีมือ ล้วนช่วยเปิดสมอง ส่วนที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถแทนได้ ห้า โครงการด้านข้างคือชีวิต งานยิ่งใหญ่หลายอย่าง เกิดจากงานเล่น ที่คนทำไม่ได้จริงจังตั้งแต่แรก โครงการเล็กๆที่เราทำเพราะสนุก อาจกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในภายหลัง ดังนั้นอย่ามองข้ามเวลาที่เราใช้ทดลองเล่นๆ เพราะมันอาจคือจุดเริ่มต้นของสิ่งสำคัญ หก ความลำบากคือข้อดี ข้อจำกัดด้านเวลา เงิน หรือทรัพยากร ไม่ใช่สิ่งที่ควรบ่น แต่คือเชื้อไฟให้เราหาวิธีสร้างสรรค์ที่แตกต่าง คนที่มีทรัพยากรจำกัด มักสร้างผลงานที่แปลกใหม่และน่าสนใจกว่า เจ็ด เป็นคนดี โลกแห่งความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เติบโตจากการแข่งขันอย่างเดียว แต่เติบโตจากการเชื่อมโยงและช่วยเหลือกัน การแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ การให้เครดิตผู้อื่น และการเป็นคนที่น่าคบ ล้วนทำให้เรามีเครือข่ายและโอกาสมากขึ้น แปด สร้างสมดุลระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ อินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสให้เรานำเสนอ ผลงานต่อผู้คนจำนวนมาก แต่ชีวิตจริงก็ยังสำคัญไม่แพ้กัน การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง การพบปะผู้คนจริงๆ และการลงมือทำงานด้วยมือ คือสิ่งที่ทำให้เรามีรากฐานแข็งแรง เก้า อยู่ให้นานพอ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือเรื่องของความต่อเนื่อง คนที่อยู่ในสนามนาน พอจะมีโอกาสมากกว่าคนที่เลิกกลางทาง ความสม่ำเสมอและการไม่ยอมแพ้ คือกุญแจที่แท้จริงของความสำเร็จ สิบ ความคิดสร้างสรรค์คือการเดินทาง สุดท้ายหนังสือสรุปว่า ความคิดสร้างสรรค์ไม่เคยเสร็จสิ้น มันคือการเดินทางที่ต่อเนื่อง เราจะขโมยแรงบันดาลใจใหม่ๆอยู่เสมอ และสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา บทสรุป หนังสือขโมยให้ได้อย่างศิลปิน ไม่ได้สอนให้เราลอกเลียนแบบ แต่สอนให้เรารู้จักเปิดใจ รับแรงบันดาลใจจากทุกที่ แล้วนำมาสร้างสรรค์ในแบบของเราเอง ไม่ใช่การคัดลอกตรงๆ หากเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่กลัวที่จะเริ่มต้น ไม่กลัวที่จะสร้างงานใหม่ และไม่กลัวที่จะเปิดเผยสิ่งที่เรากำลังทำ เพราะการสร้างสรรค์คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และทุกคนสามารถเป็นศิลปินได้ หากกล้าที่จะขโมยอย่างมีศิลปะ